เฮียวันนี้ไปไหนคะ
วันนี้เข้าสาขาครับสาขากัลปพฤกษ์ครับผม
อ๋อ ทำไมเฮียต้องเข้าสาขาด้วยคะเนี่ย
ไปดูความเรียบร้อยแล้วก็ไปดูเด็กการทำงานของเด็กว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมอยากให้เฮียแนะนำพี่ๆที่ทำธุรกิจร้านอาหารเหมือนเราอะค่ะ
ไป อยาก ทำร้านอาหารที่ทำธุรกิจเหมือนเราก็คือมันเข้าร้านบ่อยๆพยายามอย่าปล่อยถ้าปล่อยแล้วเดี๋ยวอะไรอะไรที่ปูไว้อะไรไว้มันก็จะไม่ค่อยดี
อืม
มันไม่ได้มาตรฐาน
อืมอันนี้เฮียต้องเข้าร้านเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ
ครับผมเข้าประจำครับ
อ๋อวัน
เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะครับ มันเข้าดูร้านบ่อยๆถ้ามีหลายสาขา เราจะได้ดูจุดบกพร่องของมันว่ามันเป็นยังไงเราจะแก้ไขยังไง แล้วก็บริการลูกค้าหน่อยต้อนรับลูกค้าหน่อยเดี๋ยวก็ลูกค้าก็จะถามว่า หนูหนูเท่าแก่ไม่มาเลยเหรอ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเข้าไปให้ลูกค้ารู้จักเราบ้างว่าเราเป็นใครนี่แค่นี้
<laughs> อ่า อืม เคล็ดลับการขายดีใช่ไหมเฮีย
นะ ใช่เคล็ดลับการขายดีไปคุยกับลูกค้าหน่อยเขาจะได้รู้ว่าเออร้านนี้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย ดูแลให้ดีๆคุณภาพดีๆมันก็ต่อยอดเราได้
ฝากไว้พี่ๆทุกคนนะคะ
ครับสวัสดีครับ